Jeffy Family Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆรีวิวของเล่นดาวสาวครับ
นี่ครับของเล่นไดโนเสาร์ครับอ่ะ
ถูกก็เป็นหน้าตาสีเล็กนะครับ
นี่หน้าตาเป็นทีเล็กนะครับที่เจฟฟี่บอก
ลิ้นแดงลิ้นแดงด้วยครับ ลิ้นแดงด้วยครับ
ครับ ใช่ไหม
ข้างในเขาบอกมีสองตัว
เออมีสองสองแบบเลย
สองแบบเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ทำไม
Jeffy Family Channel ครับ วันนี้ป๊าป๊ากับเจฟฟี่จะมารีวิวของเล่นจากต่างแดนครับ อันนี้จะเป็นของเล่นไดโนเสาร์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งด้านในจะเป็นอะไรป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่า มันมีความนุ่มนิ่ม <coughs> คล้ายๆ
ไอ้ฉลาม
โมเดลไดโนเสาร์ที่เป็นยางอะครับ
เป็นยาง
คืออันเนี้ยป๊าป๊าไปเจอเพจของของเล่นประเทศญี่ปุ่น แล้วป๊าป๊าก็ได้ลองสั่งมาคือสองถุงนี่แหละ
มี มีสีแดงกับสีเหลืองอะสีแดง มีสีแดงกับสีเหลืองอะ
นี่ทีเล็กมีสีแดงกับสีเหลืองนี่เจฟฟี่พูดถูกนะครับ
ป๋าชอบตัวอะไรมากป๋าชอบสีแดงสีเหลืองกันแน่
เห็นไหมฮะ ทีเล็กสีแดงทีเล็กสีเหลือง
ป๋าชอบตัวไหน
ป๊าชอบ ไทรเซราทอปครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะ ต้องลองแกะดูก่อนว่าข้างในเป็นตัวอะไรมันเป็นถุงในนี้มันจะสุ่มดูว่ามีตัวอะไรบ้าง
เป็น
ซึ่งด้านหลังเนี่ย
เป็นฉลามเดี๋ยว เดี๋ยวตาเช้าของเล่นเป็นฉลาม
ซึ่งด้านหลังเนี่ย ก็จะมีรูปไดโนเสาร์ไว้เยอะมากเลย ทั้งคาโนทอรัสไทรเซราทอป อ่า พวก อ่าสไปโนซอรัสแบคคิโอซอรัสเนี่ยฮะ
ป๋า ป๋าดูตรงนี้สิคุณได้สาวไปเนาะ
และ ใช่มีตัวสไปโนซอรัสด้วย
เอ็ดกิโล ดูนี่ดูนี่ขาโนขาโน
ก็งั้นเดี๋ยวลองมาแกะดูกันว่า
ตัวนี้ตัวอะไรก็จำไม่ได้
ในถุงนี้จะเป็นโมเดลไดโนเสาร์ของเล่นรูปอะไร
เป็นฉลามเรือเสาเปล่าแกะได้ยัง
แกะได้แล้ว
ป้าทำไมไม่แกะ
นี่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูก่อน
ได้ยัง
มาเดี๋ยวเราก็ทำเดี๋ยวป้าป้าเจฟฟี่จะลองแกะดูนะครับว่าด้านในจะเป็นไดโนเสาร์ตัวอะไรกัน
ตัวนี้
อ่าอ่าเดี๋ยว
ต้องหันหน้าดูก่อนผมจะดู
นี่นะครับอ่าเดี๋ยวป้าป้าแกะให้
ป้า
เดี๋ยวแกะด้านล่างแล้วกันน่าจะแกะง่ายหน่อย
ป้า ป้าป้า
ครับ
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเรามา
มันตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกัน
เรา
เดี๋ยวก่อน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 
เราผม มันคารามเปล่าจีเหลืองเหลือง
เดี๋ยวป๊าป๊าดูก่อนนี่ดูก่อนที่ว่าข้างในมีอะไรนะครับ
ให้ผมดูด้วย
เฮ้ย เท่มากเลย
ตัวอะไรอะ
อ่ะเรามาลุ้นกันเจฟฟี่ว่าตัวอะไรครับให้ทายว่าเป็นตัวอะไรในในทั้งหมดนี้
ตัวนี้ทีในนี้เป็นทีเล็กฉลาม
ฮะอ่ะป๊าป๊าให้เจฟฟี่ทายว่าเป็นตัวไหน
ตัว
อ่ะหนูชี้สิ
นี้
เจฟฟี่คิดว่าเป็นทีเล็กตัวสีเหลืองนะครับ มาเรามาดูกันว่าข้างในนี้จะเป็นอะไร
ผมจะแกะดูก่อนจะเปิดผมจะรีบ
อ่ะอ่ะเจฟฟี่ลองหยิบโชว์ให้เพื่อนๆดูสิครับ
อ๋อเป็นฉลามนี่เอ
นี่มันเป็นเหมือนสลามเลย
ง ทำไมมันอ้าปากอ่ะ
มันเป็นนี่ครับเพื่อนๆนี่มันเป็นไดโนเสาร์แล้วก็มีความนุ่มเหมือนเยลลี่เลยครับ
ไป ตัว
ยืดได้หดได้นี่ดูนี่ยืดได้ด้วยเห็นไหม
ก็
ยืดได้เยอะเลยแล้วข้างในเป็นเหมือนเม็ดทรายนุ่มๆอะครับ
เม็ดไข่นุ่มๆเหรอ
อืม
มันเด้งดึงได้ด้วย
มันเด้งดึงได้ด้วยเจฟฟี่โชว์ให้เพื่อนๆดูโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นี่ครับ
หนูบีบตัวแล้วมันเป็นคลายๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นสีเล็กตัวสีเหลืองเปล่า
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้มันลืมได้ ตัวนี้ลืมได้ด้วยนะ
นี่ยืนได้ด้วยครับนี่ยืนได้ด้วย ถึงจะตัวถึงตัวจะเป็นเหมือนเยลลี่นุ่มๆนะครับแต่ว่าก็มีความแข็งแรงอยู่อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าลองวางให้ดูนี่
มัน มันชอบ
วางได้ด้วย
มันชอบต่อสู้กับทีเล็กตัวแดง
เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตัวนี้มันเหมือนตัวนี้เลย
อืมอ่าใช่ตัวนี้มันเป็น ด้านในถุงนี้ก็จะเป็นคู่มือและเป็นชื่อของไดโนเสาร์นะครับ ดาโคเวเนเตอร์ ตัวนี้ป๊าป๊าก็ไม่รู้จักนะนี่นี่คือตัวนี้ที่เราจับได้ครับเพื่อนๆอ่ะลองดูเห็นไหม และด้านในก็จะมี อ่า
บีบตัวแล้วเป็นขายเหนียวเหนียวอ่ะ
รูปแบบ เขียนไว้ว่ามีพลังระดับไหนมีความแข็งแรงขนาดไหนแล้วก็จะมีนี่ครับ รายละเอียด
ตาแกะ
ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น
แกะไออันนี้ได้ยังเนี่ยแกะนี้ได้ยังเจ๊แกะนี้ได้ยัง
อ่าเดี๋ยวก่อนครับลูกเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ตัวมันนะ มันมันดึงดึงได้ด้วย
มันเด้งดึงได้ไหม นี่เจฟฟี่ นี่เจฟฟี่ดึงยืดห่างได้เห็นไหมยาวมากเลยครับและอ่าดึงขาได้ มันมีความนุ่มมากเลยครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้นี่ดู
ผมชอบตัวนี้มาก
ดึงหัวเดี๋ยวดึงหัวดึงหัวดึงหัวโชว์ว้าวนี่
ว้า
นุ่มๆ
ผมชอบตัวนี้มาก
มาเรามารอลุ้นกันอีกซองหนึ่งว่าในนี้จะเป็นตัวอะไร
พอแล้วดูทีเล็กตัวที่หนึ่งกันแน่
เออเดี๋ยวป๊าป๊า
เราลุ้นกัน
เรามาลุ้นกัน
ป๊า
ครับ
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะตัวตัวเนี้ย มีนักเล็กเปล่า
ก็ถ้าถามว่าก็เป็น สินค้าที่แปลกตานะป๊าป๊ายังไม่ค่อยเห็นเลยที่เป็นของเล่นไดโนเสาร์แล้วมีลักษณะเอ้ย ให้ทายว่าตัวอะไร ให้หนูทายว่าเป็นตัวอะไรลูก
เอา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 
เดี๋ยวก่อนทายก่อนทายกับป๊าป๊าก่อน
สี เล็กเจียวสีเหลือง
ใช่เปล่า
ใช่
สีเล็กตัวสีเหลืองนะ อ่ะเพื่อนๆรอชมกันครับว่าข้างในเป็นตัวอะไรอ่ะเจฟฟี่หยิบโชว์ให้เพื่อนๆดู
ตัวนี้อีกแล้ว
อ้ายตัวเดียวกันเลย
ทำไมตัวนี้อีกแล้วอ่ะ ว้าย
นี่ครับได้มาเป็นตัวเดียวกันเลยเพื่อนๆเห็นไหม เออ
ได้ผิดแล้วอ่ะ
เออผิดแล้วได้เป็นตัวเดียวกันเลยว่า
ไม่ได้ตัวเดียวกันเลย
เออ
ตัวนี้
นี่ครับนี่
มีตัวนี้ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มันไม่มีสองตัวเลย
แต่ว่าป๊าป๊ามีอีกถุงหนึ่งซื้อมาอีกจากของเว็บเพจหนึ่งเดี๋ยวเอามาดูกันว่า จะเป็นตัวแบบสองตัวนี้ไหม สักครู่นะครับ
เนี่ยมันเริ่มถูกพันแล้วนะ ป้ามันเริ่มถูกพันแล้วนะ
มันเริ่มสูญพันธุ์แล้วใช่ไหม
ใช่
ไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ลุ้นกันไหม
เออรอลุ้นกัน
ตัวนี้ดู ตัวทีเล็กตัวทีเหลืองตัวนี้ไปแกะกัน
หนูรักมันไหม
รัก
ไหน
รักรักทั้งตัวเล
ลองพูด รักสองตัวเลย
ย หนูบีบเป็นชายนุ่มๆอ่ะ
มันเป็นทรายนุ่มๆครับข้างใน นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ป๊าป๊าสั่งซื้อมาครับอ่ะเพื่อนๆดู
ของที่ที่ไหน
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น monster จะไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูด้านหลังนี่ นี่ครับเห็นไหม
เห็นไหมเป็น monster ไม่ใช่แต่แถวแบบนี้
อันนี้จะเป็น monster และ ด้านหน้าก็คือ จะโชว์ให้เห็นเลยว่า อ่าเป็นซิลิโคนดึงยืดได้เนี่ยเพื่อนๆดูครับ
อันนี้ทีเล็ก
ให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่คือกาลาทีเล็กนะ คือกาลาทีเล็ก
ตัวเนี้ย ป๊าป๊าดูในเว็บเพจอ่าของเล่นจากต่างแดนเหมือนกันของประเทศญี่ปุ่น ก็ ที่สั่งซื้อมาจะมีอันนี้เป็นตัว monster แล้วก็จะเป็นตัวของไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ป๊าสั่งมาสองชิ้นแล้วตัว monster นี่สั่งมาแค่ชิ้นเดียว เรามาลุ้นกันว่าด้านในจะมีอะไรครับ
เราเกลียดกัน
อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าแกะก่อน
ระวังกันไกลบีบมือตัวเองนะ
ครับระวังกรรไกรหนีบมือตัวเองครับ
ป๊าต้องระวังมากๆเลยนะ
ได้ครับ
มากที่สุดเลยนะ
ต้องระวังให้มากที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่เพื่อมันเพื่อมันบีบมือป๊าเจ็บด้วยนะ
อืมกรรไกรเล่นไม่ได้นะครับลูกมันของมีคม
ป๊าห้ามเล่นเหมือนกันนะตอนป๊าเป็นเด็ก
นี่ครับเพื่อนๆป๊าป๊าแกะแล้ว เดี๋ยวลองแอบดูซิว่ามันคือตัวอะไร
แล้วแกะแล้วหนู
อ่ะอาเจฟฟี่เดี๋ยวรอลุ้นครับอ่ะหยิบโชว์เพื่อนๆดูซิว่าตัวอะไร นี่
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
มันเหนียวเหนียวอะ
นี่ครับเพื่อนๆรูปทรงก็จะคล้ายๆแมวน้ำนะครับแต่ว่า เหมือนแมวน้ำผสมปลาวาฬปลาโลมา เพราะมีหางนี่หางเป็นปลาด้วยอ่ะเพื่อนๆลองดูให้เพื่อนๆดูก่อน
ไอ้ผมจับก่อนนะ
ลองดูดิไหนลองยืดดิ
เนี่ยมันเหนียวเหนียวอะ
เอออันนี้มันจะนุ่มกว่าตัวนี้มากเลยนะ ดึงได้ไหมลองดึงดิ เฮ้ยดูนี่นี่ครับเพื่อนๆดึงนะ
ทำไมมันไม่กลับร่างอะ
กลับล่างไหมเดี๋ยวลองดูดิลองดึงขาดิตืด ตืดดึงหัวดึงตัว นี่ เอ้ย <laughs> ไว้ตัวยาวเงี้ย ดึงหางดิ นี่เพื่อนๆหางเป็นหางเป็นปลาเลยเห็นไหม
ป้าตัวเนี้ยมันตัวนุ่มๆอ่ะ
ตัวมันนุ่มใช่ไหม
ตัวมันเป็น
มันมันนุ่มกว่าตัวไดโนเสาร์นี่นะ
ตัวนี้มันไม่นุ่ม
อันนี้ไม่นุ่มเท่าไหร่อันนี้จะนุ่มกว่า
ทำไมตัวนี้มัน เหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวไหม มันเหนียวนุ่มนะเนี่ยมันดึงได้มากเลยเห็นไหมดึงดึงยืดได้มากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่
มันดึงขาได้นะ
ดึงได้ปะ ดึงได้สิเนี่ย นี่พอดึงเสร็จมันก็จะเป็นรูปทรงนี่ยืดไปตามที่เราดึงเนี่ยครับ
ตัวนี้ดึงได้เหมือนกันนะ
ตัวนี้ก็ดึงได้แต่ว่ามันจะแป๊บเดียวมันก็กลับเป็นรูปทรงเดิมเนี่ย อืม
เราเล่นได้ไหม
อืมได้
มันคงไม่ทำง่ายหรอก
เออมันก็แปลกๆดีนะครับของเล่นจากต่างแดน
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับป๊าป๊าซื้อมาสั่งซื้อมาแค่สามห่อครับ ก็ ดูแล้วก็เป็นสิทธิ์ตัวของเล่นเด็กที่มัน แตกต่างจากบ้านเราจริงๆครับมันก็แปลกๆอยู่เพราะว่า ผมเองก็ไม่เคยเห็นว่า ของเล่นที่เป็นทรายยืดๆด้านในอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยเราจะมี หรืออาจจะมีแต่ผมไม่เคยเจอหรือเปล่า
ดู ดูเนี่ยมันกลับเป็นทารามได้ด้วย
นี่เจฟฟี่บอกมันมันจะคล้ายๆสลามเลยแหละครับมันยืดได้แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็กลับมาเป็นตัวของมันเหมือนเดิมนี่มันยืดเป็นหัวเอเลี่ยนได้เลยนี่
มันพับเป็นทารามได้ด้วยนะ เนี่ยมันทารามได้ด้วย
อืม
พับเป็นทาราม
พับเป็นสลาม เท่ไหม
เท่
เท่ใช่ไหม
งั้นเราเข้าข้างในได้ยัง
อ่ะครูบอกเพื่อนๆก่อน ก็วันนี้ป๊าป๊าเจฟฟี่ขอจบการรีวิวของเล่นจากต่างแดนแค่นี้นะครับ เพราะว่า รู้สึกเออมันก็ตื่นเต้นดีอะแปลกๆอยู่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย รู้สึกว่าเป็นของเล่นที่แปลกใหม่สำหรับเจฟฟี่ด้วยครับ
พรุ่งนี้ผมจะเก็บไว้
อืม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าและเจฟฟี่ทำคลิปวิดีโอสนุกๆต่อไปด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ